กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยจังใดบ่าวหลุยก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ FC อยู่ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวหลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและก็หลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนนี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วนะทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้นะบ่าวหลุยจะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ถนนหนทางอยู่ในเมืองไทยเนาะทุกคนที่ชาวลาว เพิ่นได้พาเอื้อยของเพิ่นไปเบิ่งไปชมโดยการขึ้นสะพานลอย ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสะพานให้คนเดินหรือว่าคนย่างข้ามทางไปลงเบื้องหนึ่งหั้นแหละเนาะแต่ว่าเวลาเลี้ยวไปทางเมืองลุ่มจะเป็นถนนหนทางที่ว่ามีหลายๆเลนเนาะตามบ่าวหลุยคิดนี่น่าจะ10ถึง20หรือว่า20กว่าเลนเลยเนาะที่ว่ามันมีหลายๆเลนบ่ฮู้ว่าเส้นไปเส้นกลับอีหยังทุกคนปานเส้นข้าวปุ้นน่ะเนาะตามภาษาลาวว่าข้าวปุ้นนี่มันก็ถือว่าหลายเส้นสมควรเนาะมันก็คล้ายๆกันแหล้วเนาะอันนี้เราเว้าแบบความม่วนซื่นทุกคนเราบ่ได้สมเทียบเด้อเนาะแล้วเราจะเบิ่งว่าความรู้สึกของชาวลาวแล้วก็เอื้อยของเพิ่นว่าจะมีความรู้สึกแนวใดแด่ที่เห็นความอลังการของถนนหนทางแล้วก็รถรางพาหนะที่แล่นไปมาเป็นสายๆอยู่เนาะที่ว่าชาวลาวบ่เคยเห็นจักเทื่อแบบนั้นเนาะแล้วเพิ่นจะมีความรู้สึกแนวใดหลังจากที่เห็นบรรยากาศ ถนนหนทางดังกล่าวเนาะก่อนอื่นบ่าวหลุยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆนี้เนาะจากสาวลาวคนไกลบ้านทุกคนซึ่งว่าเพิ่นได้ไปถ่ายบรรยากาศดังกล่าวนี้มาให้เราได้เบิ่งได้ชมรวมทั้งความรู้สึกของเพิ่นเองเนาะเนาะเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเราไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกับบ่าวหลุยได้เลยเนาะแล้วเราจะมาร่วมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะทุกคน
ดี FC เนาะ
สบายดีสบายดีสาวลาวเนาะ
ทุกคนมื้อนี้ก็สาวลาวก็ได้มาอยู่ที่บนสะพาน มาหยังก็สิพาพี่สาวมา
อืม
เบิ่งเส้นทางว่า ทางขึ้น ประเทศไทยนี่
โอ้โฮถนนเนาะ
มันมีจักเส้นจักสายหรือจักเลนเนาะทุกคนก็นี่แหละ
อืม
ได้มาอยู่บนสะพานเนาะก็
เออ
โอ
ว้าเบิ่งแน่นะ
้
เป็นจั่งใด
โอ้ขึ้นมา
นี่มันนี่
ขึ้นมาข้างบนแม่ป๊าดจะเป็นลายเส้นว้า
เนาะเส้นนี่
เบิ่งในรถนี่นะ
โอ้พี่น้องลายตาหมดเลยเนาะ
ว้าเส้นนี่
เออ
ว้าเขาเอิ้นถนนอิหยัง
โอ้ก็สิว่าแหละเกิดจังแหวนซะ
โอ
อืม้
ว้าวอลังการคักอะเนาะ
ตายๆๆมันจักเลนเนาะทุกคนเนาะ
รถหลายแม่นบ่
อาบ่เคยพ้อเคยเห็นแหม
นับเบิ่งดูเนาะ ตายๆๆ
ป๊าหลายคักอะจักเส้นเด้นี่นะ
นับเบิ่ง
ป๊า1 2 3 4 5 6
อ้าว <chuckles>
ป๊า6เส้น
6เส้น
เด็กมานี่มีจักจักอันนั้นรถตู้
ป๊า
อืม
แต่ละเส้นมี
เออ
สามเลน
อืม
ป๊าเบิ่งแหน่ งามก็งามเบิ่งเบิ่งเบิ่งฝั่งนี้เบิ่ง
นี่พังนี่
โอ
นั่นนะ อ๋อฝั่งนี้แฮ่ง้งาม
ตายๆๆเนาะ
โอ้ยเพิ่นแดนเฮ็ดได้จั่งใดวะ
<chuckles> สาวลาวงงนะเพิ่นเฮ็ดได้แนวใด
โอ้อยู่ข้างบนก็มีแหม
อ
ป๊า
มันมีทางด่วนนำเด้
อืม
ตายตายตายอลังการคัก
ทางด่วน เขาเอิ้นทางด่วนนั่นน่ะ
เอิ้นทางด่วนบ่
อืม
เออ
โอ้
มันเรียกว่าทางด่วน
ป๊า
แบบกัน
งามงามงาม
ว่าง่ายรถข้ามพังก็สิว่านี่ถ้าเพิ่นเฮ็ดตัดคน
โอ้
คันล่างรถก็สิติด
เออ
ก
อ้อั
นรถติดเขาเอิ้นน่ะ
โอ้
มันก็สิยกทางด่วนระดับยกระดับ
ตาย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 เนาะ
เออเบิ่งแน่น่ะๆๆเบิ่งแน่ๆเส้นนี้แฮ่งโค้งไปพี้เนี่ยนั่นๆ
นี่เห็นบ่
<chuckles>
นั่นป๊า
ถ้าเพิ่นบ่ยกระดับรถมันสิติด
โอ้
อืม
ป๊าคันเฮามาผู้เดียวนี่ไปบ่เป็น
<chuckles>
เขาเอิ้นน่ะ
จักสิเส้นใดเส้นใดอู้
อืม ไปบ่เป็นเท่าใดเนาะ
วงแหวนบ่
ไปบ่เป็นดอกเฮ้ย
เขาก็ไปหลายทางไปแบบ
รู้อยู่ว่าไปหลายทางอะบ่รู้ไปเป็นบ่
อืม
เข้ากรุงเทพ
จักเขาสิพาไปไสมาไส
<chuckles>
เออคนขับรถ
อ้าว
คนขับรถ
<laughs> เดี๋ยว
อืม
คนขับรถเพิ่นก็รู้อยู่
อ่า <laughs> จักเส้นใดทางเมือบ้านเราน่ะ ป๊า
อันนี้แหละ
มาอยู่นี่บ่รู้ทางใต้ทางเหนือเลย เออรถ
หลายๆบอก
หลายหลายอีหลีเบิ่งแหน่น่ะ
โอ้รถเนาะ
อ๋อ นี่
ไม่ทุกคน
ก็นี่แหละสะพานข้าม
โอ้
โอ้รถนี่ปาน
สะพาน
อันนี้
ฝูง
ทางเดิน
สะพาน
มดเลยเนาะไปบ่ขาดสาย
ทางเดิน
ของไทยเพิ่นเฮ็ดให้ประชาชนได้เดินน่ะนะ
เลยทุกคน
ให้คนข้ามโอ้
โอ้
ข้ามถนน
ให้คนข้าม
ตัวนี้จะเป็นสะพานลอยข้ามถนนให้
ง่าย
อ๋อ
นี่ล่ะเอิ้น
คนเดินไปทุกคนโอ้สุดยอดเนาะ
โอ้
สะพานลอยข้ามถนน
แม่น เออเอิ้น
อืม
แม้
สะพานเนาะ
สะพานเพิ่นน่ะไร้ฝุ่นไร้ขยะฝุ่น
อืม
เออ
น่ะมีอยู่แต่ว่า
ขนาดอันนี้ยังบ่มีเนาะ
ขยะบ่มีเห็นบ่สังเกตขยะบ่มี
เออๆๆว้าว ขยะก็บ่มี
ขยะเพิ่นบ่ได้ทิ้งชะชาย
ป๊า
<chuckles>
นี่มาเบิ่งทาง
เบิ่งถนนเขาก็บ่มีขยะแหม
อืม
แม่น
ว้ายงามๆๆ
แต่ว่าทางเพิ่นก็ยังเฮ็ดใหม่เห็นว่าทางเพิ่นเฮ็ดใหม่มันสี
เคยพ้อเคยเห็นอลังการ เออนี่บ่
อืม
ปูนสีปูนยังสีขาวอยู่
เออๆๆ เพิ่นเฮ็ดใหม่ว่าติ
แม่นๆเห็นว่าทางน่ะก็ทันละแล้วนะ
แถวกลางนี่เพิ่นเฮ็ดใหม่นะทุกคนเนาะกำลังเฮ็ดเนาะ
ช่องนี่นะช่องน้อยๆนี่มันคือโอ้ <laughs> อ้าวถนนอิหยังนี่ช่องน้อยๆนี่
<laughs> ก็บ่รู้
เพิ่นเอิ้นอิหยังวะ
บ่รู้แหล้วไปไสเนาะ
นี่ๆๆ
โอ้สาวลาวงงเนาะ
เส้นเดียวแล่นสวนหมู่อยู่นี่นะ โอ้
มันไปหลายๆทางนี่แหละเพิ่นก็เก่งของเพิ่นเนาะประเทศไทยเพิ่นพัฒนาเนาะ
เออ
เออ
พัฒนาแบบว่า รถยนต์หลายนะเพิ่นก็ต้องเพิ่มเส้นทางแม่นบ่
เออ
อืม
เออ แม่น อ้าย
นี่ล่ะ
อลังการโพดโพ
แม่ เพิ่นเริ่มเปิดไฟ
อ๋อทุกคนเนาะ
ไฟหน้ารถมันเริ่มค่ำแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นเริ่มเปิดไฟแล้วเนาะ ค่ำกว่านี้แฮ่งสิรถได้เนาะ
โอ้รถเนาะ
อันนี้มา5โมง6โมงเลยนี่นะ
แต่ละเลนแต่ละช่องนี่มันรถนี่มัน่เที่ยวบ่ขาดเลยทุกคน
นีๆๆเส้นน้อยๆนี่นะ ว้าเฮ็ดรถแข่งอยู่นี่คือสิคัก <laughs> โอ้ อลังการคัก ตายๆ
อ๋อ
โอ้คันตกลงไปนี่ตายอะเหยาะได้นี่นะ <laughs> ตาย อย่าไปใกล้หลาย ตาย้านเว้ย
โอ้ย เฮา
ย้านตกสะพาน
เพิ่นก็มีเด็กกั้นอยู่
โอ้ย ย้านน่ะเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ด
เบิ่งแน่น่ะ
เพิ่นเฮ็ดเด็กกั้นไว้อยู่บ่ตกหรอก
แม่นทุกคน
ย้านตก
จักเลนใดต่อเลนใดเนาะ คันไปคันมาทุกคน
ตายนี่ ตกลงไปนี่สิมุนเยาะแล้ว เบิ่งแน่ ป้า
พัฒนาเส้น เพิ่มเส้นทาง แบบรถมันกะเยอะกะหลายล่ะ คือเฮาเห็นล่ะ เพิ่นกะเพิ่ม
เบื้องนี้จะเป็นเบื้องรถลูกพุดมาเนาะ แต่เบื้องทางซ้ายนี่จะเป็นเบื้องรถกลับ เบื้องรถไปพุ้นทุกคน มาสังเกตเบิ่งนี่เนาะ
เพิ่นยกให้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ทางใด ทาง
มันหลายเลนนะ ได้เป็น 20 เลนเนาะทุกคน
โอ้ย
15 16 เลนอย่างต่ำเนาะ ตามบ่าวลุยสังเกต
ทางเมือบ้านเฮาจักเส้นใดวะนี่ ทางเมือบ้านสาวลาวเส้นใดวะ สิมีบ่อยู่ในนี้
เขา
เบิ่ง เบิ่ง โอ้ เสาไฟเพิ่นคือบ่มีสาย เบิ่งเสาไฟตรงกลางเพิ่นคืองามแท้
เพิ่นเอาลงใต้ดิน
เออ แม่นอยู่บ่
หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ก็บ่รู้ แต่ว่ามีสองแบบ บ่โซลาร์เซลล์กะเพิ่นเอาสายไฟลงใต้ดิน
บ่ เพิ่นสิเอาลงได้บ่า
ผู้นี้ก็เบิ่งเสา เสานี่ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่ง ได้บ่ บ่มีสายไฟเพิ่นเริ่ม
เออ
เพิ่นเริ่มบ่ค่อยเอาสายไฟ เพิ่นเริ่มเก็บข้างใน เห็นบ่ ในตัวเมืองกรุงเทพฯ
โอ้ โอ้ รถคันนี้ คนอีหยังวะ
เด้ แต่ว่าเพิ่นเริ่มปูทางมาที่จะ
เออ นี่เด้เนาะ
เพิ่นทันละเฮ็ดแล้วเด้
สวยงามอลังการ โอ้
ลึกเนาะ
ย อยากให้เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ งาม งาม งาม
อ๋อ
งาม
เพิ่นไปฝั่งใดมาฝั่งใด เส้นทางมันหลายโพด
เด้ทาง
เบิ่งแม่ทุกคนเนาะ สังเกตเบิ่งเนาะ
เออ เบิ่งแน่ ฮิมทางเพิ่นก็ ป๊าด ตกแต่งต้นไม้งาม นี่น่ะ เห็นบ่ งาม เออ ฝั่งนี้ก็ต้นไม้ก็ได้เบิ่ง เออ ว่าฮิมทางเพิ่นนี่ต้นไม้มีทุกหม่องเนาะ
เขาเอิ้นต้นหยังวะ
จัก
เพิ่นปลูกต้น
ต้นหมากดู่ไว้
ต้น
ต้นดู่บ้านเฮาแหละ
ต้นพะยูงบ่
ต้นพะยูงก็บ่แม่นต้นดู่
ไม้ยูงบ่ ไม้ยูงหรือไม้ดู่
เออ
เพิ่นสามารถปลูกได้ เอาไปตกแต่งเฮ็ดไม้หยังงามเลย พวกไม้ดู่ไม้พะยูงนี่
บ่ โอ้
ริมทางที่เพิ่นปลูกไว้เป็นต้นๆ นี่
สวย โอ้ สวยงาม ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตมาเห็นเส้นทาง
เอ้า ตื่นเต้นแม่นบ่
เออ ย้านตกพร้อมนะนี่นะ
ย้าน
เออ ทั้งตื่นเต้นทั้งย้านตก
ตกจากสะพาน
เออ
ระวังตกเด้อสาวลาวเนาะ
คลิปนี้ก็
ເອີ
ຄລິບນີ້ກະສາວລາວກະຊິຂໍຈົບພຽງເທົ່าນີ້ເນາະ. ຕື່ນເຕັ້ນແມ່ນບໍ່?
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ຕື່ນເຕັ້ນ ບໍ່ມາໄດ້ເຫັນ.
ຊ່ຳນີ້ລະຢ້ານຕົກ.
ເພິ່ນຢ້ານຕົກ.
<laughs> ມັນຈະຢືນຢູ່ກາງຖະໜົນໂພດ.
ຄລິບນີ້ກະຝາກຂອບຄຸນ FC ເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ຄົນໃໝ່ ແລະ ຄົນເກົ່າທີ່ຕິດຕາມສາວລາວເນາະ ກະພາພີ່ສາວມາເບິ່ງເສັ້นทางประเทศไทย ແລ້ວວ່າເພິ່ນ
ພາເອື້ອຍເນາະ ພີ່ມາ
ໄປສ່ຳໃດເນາະ. ກະຄລິບນີ້ຂອບຄຸນເພິ່ນເດີ FC ກໍຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວລາວ ເປັນກຳລັງໃຈສາວລາວນຳແດ່ເດີຈ້າ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.
ຂອບໃຈເດີສາວລາວ. ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເດເນາະພີ່ນ້ອງ ຈາກທີ່ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມເรื่องราวดีๆ ຂອງສາວລາວ ແລະກະເອື້ອຍຂອງເພິ່ນທີ່ໄປເຫັນถนนหนทาง ຄວາມອະລັງການ ຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ ດັ່ງທີ່ເຮົາເຫັນຢູ່ໃນຄລິບຫັ້ນແຫຼະເນາະ ທີ່ວ່າສາວລາວເພິ່ນກໍຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນ ແລ້ວກໍຕົກໃຈແຫຼະເນາະ ແບບວ່າບໍ່ເຄີຍເຫັນມາກ່ອນ ທີ່ວ່າມີຖະໜົນອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆເລນປານນັ້ນເນາະ. ບ່າວລຸຍກໍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເນາະ ແบບນັ້ນ ທີ່ວ່າມີເຖິງເປັນສິບໆເລນເລີຍເນາະ. ຕามที่ເຮົາສັງເກດເບື້ອງທາງຂວາຈະເປັນເບື້ອງລົດທີ່ວ່າວິ່ງໄປທາງໜ້າທຸກຄົນ ແລ້ວກໍເບື້ອງຊ້າຍຈະເປັນລົດທີ່ແລ່ນກັບທາງເບື້ອງນັ້ນມາເນາະ. ເພິ່ນຈະບໍ່ເຮັດເປັນເລນດຽວທີ່ວ່າລົດຈະວິ່ງສວນກັນ ເພິ່ນຈະບໍ່ເຮັດແບບນັ້ນທຸกคน ເພິ່ນຈະແບ່ງເປັນໂຊນໃຜໂຊນມັນເນາະ. ແຕ່ລະໂຊນມັນກໍມີ ໂອ້ ຫຼາຍໆເລນລວມກັນ ຊຶ່ງເຮັດໃຫ້ປອດໄພຈາກອຸບັດຕິເຫດ ແລະກະສะดวกสบายในการแล่นด้วยความไว ให้มีความปลอดภัยนั่นเองเนาะ. ມັນເປັນສິ່ງທີ່ ໂອ້ ດີຫຼາຍເນາະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ທາງເບື້ອງກາງເພິ່ນກະຍັງມີການກໍ່ສ້າງຢູ່ທຸກຄົນ ມັນກະຍັງບໍ່ສຳເລັດ ປະມານ 1 ເຖິງ 2 ເລນນະ ຕາມທີ່ເຮົາສັงเกตเบิ่ง. ຖ້າວ່າສຳເລັດແລ້ວກະລົດແລ່ນໄປມາເຕັມถนนหนทางນັ້ນ ໂອ້ ແຮ່ງຈະອະລັງການສ່ຳໃດເນາະທຸกคน. ແລ້ວກໍນອກຈາກນັ້ນເຮົາກໍຍັງໄດ້ຟັງຄວາມຮູ້ສຶກຂອງສາວລາວ ແລ້ວກໍເອື້ອຍຂອງເພິ່ນ ຫຼັงจากที่ได้เห็นถนนดังกล่าวเนาะ ວ່າເພິ່ນມີຄວາມຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນແນວໃດ. ຖ້າວ່າເອົາສາວລາວ ຫຼືວ່າບ່າວລຸຍເອງໄປຢູ່ໃນເຂດດັ່ງກ່າວ ບໍ່ຮູ້ຊິໄປທາງໃດ ດັ່ງທີ່ເພິ່ນວ່າເລີຍເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນເສັ້ນໃດ ໄປສອດຢູ່ໃສ ແລ້ວອອກໄປບ່ອນໃດແດ່ທຸกคน. ໂອ້ ມັນສະຫຼັບຊັບຊ້ອນ ຖ້າເຮົາບໍ່ມີຂໍ້ມູນອັນໃດທີ່ແນ່ນອນ ຫຼືວ່າອັນນັ້ນ ເຮົາກະບໍ່ຮູ້ແน่ນອນເນາະ ຖ້າວ່າບໍ່ມີຄົນນຳທາງ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ພາໄປ ກະແມ່ນມຶນຕຶບ ບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລີຍແຫຼະເນາະ. ຄັນວ່າໄປເຈີສະถานการณ์แบ <laughs> บนั้นเนาะ ດັ່ງທີ່ສາວລາວເພິ່ນວ່າ ບໍ່ຮູ້ວ່າເສັ້ນໃດກັບມາທາງຝັ່ງລາວ ເສັ້ນໃດໄປທางใดທຸกคน. ໂອ້ ມັນກະສັບສົນ ຄ່ອນຂ້າງຈະຫຍຸ້ງຍາກສົມຄວນເນາະ. ຖ້າຫາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໃຫ້ມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດເນາະ ກ່ຽວກັบเรื่องราวนี้ ແລ້ວກະມີອັນໃດที่จะแนะนำບ່າວລຸຍເพิ่มเติม ກະຄອມເມັນຢູ່ໃນໃຕ້ຄລິບໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອຈະເປັນຄວາມຮູ້ໃຫ້ແກ່ໂຕບ່າວລຸຍເອງ ແລ້ວກະຫຼາຍໆຄົນທີ່ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ ເຂົ້າມາອ່ານມາຊົມໄດ້ເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວລຸຍກະຈະຂໍອຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ສຸดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย.